สวัสดีค่ะ KruTai นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ วันนี้ KruTai จะทำน้ำเต้าหู้นะคะ ซึ่งน้ำเต้าหู้เนี่ยค่ะ อันนี้คือถั่วเหลืองนะคะ อันนี้คือถั่วเหลืองไตตันหนูลองปรับอันนี้ลงมาหน่อย KruTai จะทำน้ำเต้าหู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองประมาณครึ่งกิโลค่ะ ซึ่งตัวมาดูค่ะ น้ำเต้าหู้ในปัจจุบันในท้องตลาดของเรานะคะ มันจะมีแบบบางทีเขาจะใส่ครีมเทียม ครีมเทียมก็คือแบบเป็นตัวเนี้ยค่ะ เนี่ยเป็นครีมเทียมใส่เพื่อให้มันมีความมันความหอมความอร่อย ซึ่งถามว่าเราต้องการไหมมันเป็นไขมันที่สะสมในร่างกายเนาะเราไม่ต้องการ เราต้องการโปรตีนจากเต้าหู้เพียวๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ KruTai ก็เลยจะทำคลิปการทำเต้าหู้แบบ ให้เราทำเองสูตรเข้มข้นจะ ชอบความอร่อยแบบใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่น้ำตาลเราก็ค่อยเลือกทำวันนี้คือแบบหน้าคุณแม่แบบเรียวๆมากเลยนะคะ นี่ก็จะทำให้เห็นเรียวๆ ขั้นตอนแรกค่ะ1ค่ะพี่ตั้งขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะลูกก็คือเราจะต้อง ล้างค่ะ ล้างน้ำเต้าหู้ล้างตัวถั่วเหลืองนะคะ ให้สะอาด ล้างน้ำเต้าหู้ซะแล้วคุณแม่เรายังไม่ได้ทำเลยนะคะหนึ่งก็คือล้างนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ล้างให้สะอาด ทีนี้เวลาล้างเนี่ยเราจะเห็นนะคะ เห็นไหมคะ เราจะเขย่าเขาค่ะ จนกระทั่งเขาใสเนาะ เขาใสนะคะ เห็นไหมน้ำมันก็จะยังไม่สะอาดยังขุ่นๆนะคะเนี่ยค่ะเทกากเทอะไรออกนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วอะค่ะ พอเราล้างเสร็จนะคะ เราก็จะแช่นะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 6 ชั่วโมง หรือถ้าใคร มีเวลานะคะ ที่แบบเอ้ยเดี๋ยวเราจะทำตอนเย็นก็ได้ หรือจะทำตอนเช้าเราก็แช่ข้ามคืนนะคะ แช่ข้ามคืนไปแล้วก็ตื่นมาทำตอนเช้านะคะ เพราะว่ามันไม่นาน อ่ะนะคะ นี่ค่ะล้างให้สะอาด KruTai จะล้างประมาณหลายครั้งอยู่นะคะ 5-6 ครั้งแล้วแต่ นะคะ เอาให้สะอาด อ่ะพอเราล้างน้ำประปาเสร็จนะคะครูก็จะล้าง น้ำกินเนาะเพื่อที่ให้พวกคลอรีนหรือว่าการเติมสารต่างๆ ที่มันเป็นน้ำประปาค่ะออกไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำกินนะคะ น้ำสะอาดที่เราใช้ เห็นไหมเราจะได้ตัวเต้าหู้เนี่ยค่ะ KruTai จะแช่ วันนี้ครูจะแช่ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว KruTai จะทำตอนเย็นนะคะ ทำตอนเย็นใส่ค่ะ ใส่น้ำนี่ค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะคะ หรือ 5 ชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะแช่ข้ามคืนนะคะ จะดีมากๆเลย โอเคจ้ะ เดี๋ยวพอแช่เสร็จเดี๋ยวมาดูกันค่ะ จ้า ทีนี้นะคะ พอเราแช่เสร็จนะคะ เราก็จะได้เต้าหู้ผ่าซีกที่แบบว่า ค่อนข้างจะขยายตัวนะคะ ก็อวบอิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้ก็เอามาล้างน้ำนะคะ ประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ จนกระทั่งนี่แหละค่ะก่อนนะคะ ก็ใส่กระชอนแบบนี้นะคะ ใส่กระชอนให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาสะเด็ดน้ำเนาะ สะเด็ดน้ำเสร็จเราก็จะเอามาปั่นค่ะ เตรียมเครื่องปั่นให้เรียบร้อยค่ะ เตรียมน้ำนะคะ แล้วก็เตรียมเครื่องปั่น เครื่องปั่นก็อยู่นี่นะคะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะคะ KruTai ก็จะเอาถั่วเหลืองนะคะ ใส่เครื่องปั่นแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ ก็ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำนะคะ ก็ใส่น้ำเข้าไปเยอะหน่อยแหละนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำประมาณนี้ น้ำกินนะคะ ใส่น้ำเสร็จเดี๋ยวเรามาปั่นกัน นะคะ ปั่น คือครูอ่ะปั่นไปได้2 รอบแล้วนะคะ ก็เลยว่า อ้าวลืมปั่นให้ดู จะได้จบ ปั่นให้ละเอียด แล้วก็เทใส่กรองค่ะ จากนั้นก็เร่งค่ะบีบเอาน้ำเขาออกมาค่ะ หรือใครจะปั้นเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเราทำกินเองมือเราสะอาดเราก็ไอ้นี่ได้เลยนะ โอเคจ้าตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ที่KruTaiเนี่ยทำเสร็จแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะมันก็จะมีฟองเห็นไหมคะมันจะมีฟองเนาะมีฟองเดี๋ยวเราจะตักฟองออกนะคะตักฟองออกแล้วก็ต้มนะคะทีนี้ เราจะต้มเราก็จะต้มโดยการที่ ใช้ไฟอ่อนนะคะก็จุดแก๊สเดี๋ยวจุดแก๊สก่อนนะคะ จุดแก๊สไฟอ่อนประมาณนี้ค่ะดูที่ตัวไฟนะคะไฟก็อ่อนประมาณนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะเสร็จแล้วค่ะเพื่อลดกลิ่นหืนของถั่วเหลืองนะคะเราก็จะใช้ใบเตยค่ะใบเตยก็ล้างให้สะอาดนะคะพอล้างสะอาดแล้วเราก็ม้วนเขาหน่อยนะคะพับ แล้วก็มัดเข้าเป็นเกลียวนะคะ มัดเข้าเป็นเกลียวแล้วก็อาจจะใช้มือกดนะคะกดเขาหน่อยให้เขาแบบว่าช้ำๆหน่อยนะคะช้ำๆหน่อยเพื่อที่ให้เขา มีสารหอมนะคะออกมานะคะ มีกลิ่นหอม นะคะเราจะต้มใส่เข้าไป นะคะทีนี้เราจะต้องเคี่ยวเขาบ่อยๆนะคะใส่ใบเตยเข้าไปนะคะแล้วเราก็จะเคี่ยวเขาบ่อยๆขณะนี้เราก็ตักฟองเห็นไหมคะเราก็ตักฟองออกนะคะ ฟองออกไป นะคะถ้ามันเลอะมีอะไรเราก็เช็ดนะคะตักฟองออกนะคะเราจะมีฟองอากาศนี่ค่ะแล้วก็เราจะมีกากถั่วเหลืองนะคะ ทีนี้เราจะมีกากถั่วเหลืองเนี่ยKruTaiใช้ถั่วเหลืองนะคะประมาณ จริงๆซื้อมาแบบถุง1กิโลนะคะแต่ว่าเราใช้ไม่หมดเราใช้เกินครึ่งนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือได้หม้อไซส์ใหญ่พอสมควรนะคะ โอเคจากนั้นนะคะเราจะต้มไปแบบนี้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะนะคะเราจะปล่อยให้เขาเดือดค่อยๆให้เขาเดือดนะคะแล้วก็คนเขาตลอดเวลานะคะเพื่อให้เขาไม่ติดก้นหม้อนะคะเขาจะได้ไม่ไหม้นะคะเราก็จะได้น้ำเต้าหู้ที่อร่อยอร่อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะ